สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ครับมื้อนี้พอครับช่องตุ๊กติ๊ก The Hero ครับ มื้อนี้ผมอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้าครับอยู่ หน้าหนองขีเฮนนะครับบ้านหนองอ้อยสร้างตำบลดอนอาล่างอำเภอหนองกีจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งการเกี่ยวข้าว หน้าปังนะครับเอ่อกะหน้ากับบ่หลายปานใดนะครับแต่ว่า อ่าพาเบิ่งบรรยากาศนะฮะ การเพิ่นเอารถเกี่ยวนะฮะลงไปเกี่ยวข้าวอยู่หน้านี่ เขาเฮ็ดแบบใดเขาเฮ็ดจังใดนะครับ นะฮะบางคนไม่เคยเห็นบางคนไม่เคยดูนะฮะเดี๋ยวตุ๊กติ๊กจะพาไปดูนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าพี่น้องครับมาเบิ้งครับ รถ
ใช้ช่องแปดป่ะ
ฮะ
ช่องแปดป่ะ
บอช่องตุ๊กติ๊กแล้วเนาะ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นรถเกี่ยวอันรุ่นนี้ยังครับนี่
อ่า
เกษตรพัฒนาแทมโก้
แทมโก้
เกษตรพัฒนา
แทมโก้
แทมโป
แทมโก้
แทมโก้ โอ้อันนี้มัน มันสามารถเกี่ยวเข่าได้เกินจากกระสอบต่อวินาทีครับมันเป็นแบบไหน
ก็อุ้มกันนี่ก็ สองตันกว่าแล้วครับ
สองตันกว่า
อุ้มสองตันกว่า
สามารถเก็บเข่าได้สองตันกว่าอ๋อ
เดี๋ยวขอขอตั้งอันนี้ใหม่ก่อน
อันนี้มันเป็นรถเกี่ยวขนาดน้อยหรือขนาดกลางขนาดใหญ่ครับ
อ๋อ ละสะท้อ
ครับ
อัน
ขนาด สองจุดห้า ตันครับ
สอง
สองจุดห้า ตันถือว่าเป็นรถเกี่ยวขนาดน้อยขนาดกลางขนาดใหญ่ครับ
ขนาดใหญ่เหรอครับ
สองจุดห้า ตันเป็นรถเกี่ยวขนาดใหญ่ครับอืม
ข้าวถ้า ตีขึ้นอุ้มแล้วสอง
อืม
สองตันห้า
อันนี้ สอทอขับเองเลยบ่
ครับ
โอ้ยวะ
นี่มันหาคนขับก็ได้ครับ
อ่ะมาเบิ้งครับรถเกี่ยวขนาดใหญ่นะครับของอันของบ้านน้อยสร้างนะวะ
เพราะว่า
แน่น
มาส่ง
อันนี้เขาเขาเห็นยังก็ครับนี่
อ่าปรับที่
ครับเพราะว่าผมก็เคยขับขางนี้
อ๋อปรับที่นั่ง
ปรับ control
ปรับ control
เวลาขึ้นมันเดิงด่างนะมันต้องท่วงหนาว
โอ้
เอาน้ำหนักท่วง
ผมบ่เคยขับจากเทียมันมองได้มันเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือขับคือจังแมคโครอยู่บ่คล้ายๆอยู่บ่
อ่าการเดินหน้าถอยหลังเป็นแบ็คโคครับ
อ๋อเป็น
อ่าตัวนี้ก็ให้ยกสูงต่ำแล้วก็ปั่นสายพานปั่น อ่า ตัวหนวดครับ
กลไกมันก็
ช่วงล่างแมคโครทั้งหมดครับ
อ๋อช่วงล่างเป็นแมคโครทั้งหมด กลไกมันก็อันนี้ก็สิปั้นปั้นเข่ามา
ใช่
พ่อถึงไปเสียบอันนี้นะ
ปั้น ปั้นเข่ามาปุ๊บมันก็สิเกี่ยวอ่ะดึงนี่เข้าไปในสายพานบ่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นเกลียวหมูปั่นดึงเขาเข้าไปตัวคนก็ดึงขึ้นขึ้นทอที่ขึ้น
นี่ดูด อ๋อท่านนี่ก็ดึงเขาทั้งหมดก็ดึงเข้ามาแล้วก็
ขึ้น แมน
ปั้นดึงเข้าไป แล้วกลไกมันสิไปแยกเขาแยกฟางจังไดครับข้างใน
อ่าอยู่ที่โค้งทางใน
อยู่ข้างในครับมันจะมาแยกเขาแยกปุ๊บ
อืมอยู่ที่โค้ง
อันนี้ดึงเข้าไปสีแล้วพ่นออก
ไม่ใช่ละ
เม็ดเขาก็โดนตีโดนดึงว่า
อ๋อ
ดึงอันนั้นขึ้นมาครับดึงเนี่ยเออที่ผมสอน
นี่คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเพิ่นจะเอารถเกี่ยวเขาลงนะครับเดี๋ยวตัวเบิ้งตอนเพิ่นเอารถเกี่ยวเขาลงครับคุณผู้ชมครับพาเบิ้ง อ้อมๆก่อน
เปิดยังไง
ผมก็บ่ค่อยฮู้เรื่องรถเกี่ยวแล้วครับแต่เพิ่นว่าเป็นเกษตรสมบูรณ์ แทมโป้
เดี๋ยวหันหัน เออเท่านี้แหละ ก็
อืม
หันตรงง้อไปนี่ เออเออให้มันตรงๆนะ
อ่า ครับตรงละตรงละ
อ๋อคุณผู้ชมครับก็สิขับได้นี่ต้องปรับ
มันถนัดอีกขางหนึ่ง
โอ้แล้วแต่ว่า
เราจะค้นขับ
แล้วแต่คนขับ อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้ได้เวลาเอารถเกี่ยวลงแล้วครับ อืม ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยฉันเหลือนี่วะเนี่ย ได้วะ อ๋อแก๊สแก๊สมันเหยียบได้ได้เมื่อนะครับ
อืม
โดนมันจอดจังสี่เว้ยมันเลยขายอ่ะ
อันนี้ก็เป็นเทรลเลอร์ครับโอ้ ใส่รถไถลากนะครับ
หลังควนจ้ะ
เดี๋ยวก่อนที่ช่วงที่ท่าเที่ยงอธิบายผมนะครับว่าอันนี้มันคืออย่างครับ
อันนี้ไอ้ปุ่มไฟชาร์จนะครับถ้าถ้ารถชาร์จมันจะมีไฟ
อืม
ไฟน้ำมันเครื่องเสียถ้าว่ามันขาดมันจะขึ้น
ครับ
คือรถกับว่าห้อย กรองอากาศ อันนี้ไฟหนานี่ไฟหนา
ก็อากาศนี่มันต้องมันแสดงพออย่างครับคือถ้ารถยนต์นี่คือ
ถ้ารถมันตันมั้ง
อ๋อมันสิโชว์
คือมันมันเป็นรุ่น อันนี้ของผมเคยขี่แต่รุ่นเก่าก็นี่นะวันนี้มันเป็นรุ่นใหม่คือเขาให้หูว่า
อืม
นี่เขาระบบไฟมาให้หูว่าหมองไหนมันขาดหรือหมองไหนมันชาร์จจังเสีย
อืม
อันนี้ก็ไฟหนา ไฟหนา ไฟทอเขา
ครับ ไอ้พวกกุญแจข้างหน้าคืออย่างครับสีแดงคืออย่างครับ
อันนี้กุญแจ ระระบบตัดตัดไฟแบตเตอรี่นะครับ
อืม
ถ้ารถเขาจอดโดนๆตะกี้นี่เขาต้องไปถอดขั้วแม่นวะ
ครับ
อันนี้เขาเขามีตัวนี้ขึ้นมาตัดให้
ตัดเลย อ๋อ
อันนี้สวิตช์แต่อันนี้สวิตช์กุญแจครับ
ได้ครับนี่สวิตช์แต่
ครับ
ย้ำคอจะที่เดียวทางวะครับตามความเชื่อ
ครับ <laughs> เออหรือว่า เขา เขาบีบแบบ เออรถเขาเสียเขาอาจจะบีบแป๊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 บเออให้มาซอยกัน หยิบจับแน่เออครับเฮ็ดผู้เดียวมันเมื่อ
หรือว่าบีบให้สัญญาณอ่ะรถที่มา
เออให้ใส่ เออหมดนี่ เออสตาร์ท
ปึ้งอ๋อสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้ว อ่าวัดรอบ บ่มีบูดเป็นบ่ครับ <laughs> บ่มีบูดเป็นบ่ครับ
ฮะ หัว
ว่า <laughs> อ่า
ผมเป็นอย่างเนาะเดี๋ยวผมค่อยๆเดิน นั่งตรงนี้แหละครับถูกต้องแล้ว มือหนึงอาจจะเออมือนี่ถือกล่องโอเค
อ่าโอเค
เซฟตัว อันนี้ขึ้นตู้นะครับ คือรถมันจอดโดน นี่ขึ้น สั่น แต่รถผมหัวถ้าเคยจับนะครับแต่ว่ามันสั่น ตรงไหนมันหลวม
ก็การขับเคลื่อนก็เป็นรูปแบบเดียวกับแมคโครนะครับ
รถใหม่มันจะนิ่ม
อ่า
แต่รถเก่าเนี่ยมันจะตรงเหน่งตรงเหน่ง
<laughs>
เออ คือรถใหม่ต้องหาคนคนที่เป็นเลยครับรถเกี่ยวถึงจะได้กำไรเร็ว
อ่า
จากที่ผมเคยมีรถเกี่ยวเนาะแต่ตอนผมมีตอนนั้นผมขับพันได้เป็นนะครับ
อ่า
ผมว่าจะเป็นกับสามปีคนแหละ
รถเกี่ยวนี่ถ้างานหลายๆนี่ใช้เวลาจากปีคืนทุนครับ
เออ
คาดว่า
คือเดี๋ยวจะเฉลี่ยให้เนาะถ้ารถ คนขับยังเก่งเลยเนี่ย รถต่อคันรถใหม่นี่ได้พันไรนี่
อ่า
ก็คือเกี่ยวไรละหกร้อยเนาะยังเฉลี่ยเขาแหละหกร้อยห้าร้อยห้าสิบตีไปหกร้อยแหละครับ
อ่า
ก็ได้หกแสนเนาะ
อ๋อ
ค่าน้ำมันค่าน้ำมันถ้าพันไรคือแสนหาถึงสองแสนนะครับ
อ่า
ค่าคนขับอีกหาหมื่นไรละห้าสิบบาท รถ ค่าในไหนอีกห้าสิบบาท
อ่า
อ่าจะเหลือกำไรต่อปี ครับ ค่าคนขับค่าในหนาร้อยหนึ่งแล้วเนาะ อ่า ร้อยหนึ่งก็คือแสนหนึ่ง
อ่า
แสนหนึ่ง
เดี๋ยว
เหลือกำไรสามแสน
อ่า
ครับยังเก่งเลยที่นี่เขา
กำไร
เขาต้องหาบอก
สามแสน ต่อปี
รถรถเกี่ยวคันละสองล้านกว่าบาท
อืม คันนี้ราคาจากล้านเนี่ย
คันนี้สองล้านครับสองล้านอัพ
คันนี้สองล้านอัพนะฮะ
วันแนะนำดอกครับอย่าไปเล่นนะ
อ่า
กลัวจะได้ เดี๋ยวต้องหาคนขับที่เก่งเด็กเกี่ยวนะ
<laughs> อ่า
น้าปังน้ำน้าปังพันไรน้าปีพันไรกัน แต่จิแป๊บเดียวครับ ตรงนี้แม่นบ่ครับ
อ่าทำไมลงนี่ทำไมครับ โอ้ ฝีมือนะครับลง
แต่ว่ามันคือกันเนาะผมกับว่าจะจับมือนี้นะครับที่มีคนขับของเขา อันนี้ ด้วยพอเกี่ยว เราต้องเหลือให้กันเครื่องปากครับทางนี้มันจะไปบ่กินที่เจ้าของ ตั้งแค่
ถ้าเป็นเขา อันหน้าปีได้ประมาณจักตัน ปีว่าหัน
ได้ละสี่สอบเนาะ
รายละสี่สอบ แต่อันนี้มันก็
สามสอบ
บ่คือ บ่คือเขาหน้าปังเนาะเอ้ยบ่หน้าปีเนาะ
ปกตินะปังมันสิได้หลายกว่านะปีอยู่เนี่ย
บ่
อันนี้มันใส่ วงโลกมันได้ บ่ได้เอาวง บ่ลงนี่มันสูงท่วมหัวมันเนี่ยเขา ข้าวเหนียวดอก
อันนี้เขาอย่างเนี่ย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวดอก
มาครับคุณผู้ชมครับมาดูตอนเขาเอาข้าว นะฮะ ขึ้นจากรถเกี่ยวนะครับเทใส่ รถอีแตนนะฮะ ชมครับคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับการเกี่ยวข้าวของ รถเกี่ยวโครงการยังก็ กำนัน กำนันครับ รถเกี่ยวโครงการนี้ยังก็
หน้าแปลงใหญ่ครับ แปลงใหญ่
โครงการรถเกี่ยว
การนาแปลงใหญ่
นาแปลงใหญ่ฮะ
ท่านกำนันประสิทธิ์เยี่ยมลำเป็นประธาน นาแปลงใหญ่
ท่าน กำนันประดิษฐ์นาเยี่ยงลำเป็นประธานนะฮะโครงการนาแปลงใหญ่
ประสิทธิ์ ประสิทธิ์
อ๋อขอขออภัยครับ กำนันประสิทธิ์ครับ
เยี่ยมลำ
เยี่ยงลำนะฮะเป็นโครงการประธานนาแปลงใหญ่เอาสนใจรถเกี่ยวนี่ติดต่อจากไหนครับ
ติดต่อที่กำนันประสิทธิ์เลยครับ
ติดต่อกำนันประสิทธิ์เลยนะครับ
น้องอ้อยช้าง
บ้านหนองอ้อยช้างนะครับ ตำบลดอนอาลางอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โครงการนาแปลงใหญ่นะฮะสนใจรถเกี่ยวของชาวบ้านนะฮะ
โอ้ขึ้นมาในกลุ่มตัวนี้เนาะ
ในกลุ่ม
เกี่ยวของกลุ่มนาแปลงใหญ่
อ๋อ อันนอกกลุ่มรับเกี่ยวปะ
นะ
นอกกลุ่มรับเกี่ยวปะนอกกลุ่มอ่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย รับเกี่ยวกันแต่ราคาเท่ากันเสมอภาคถ้าอยู่ในกลุ่มจะ ราคาที่ตกลงกันไว้
อ๋อคือถ้าเป็นสมาชิกในกลุ่มเนี่ยนะฮะก็จะเป็นราคาที่ตกลงกันไว้นะครับถ้าเป็น ชาวนาที่อยู่นอกกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นราคาตามท้องตลาด
ออก
นะครับก็ ติดต่อได้คุณผู้ชมครับเพราะว่านี่เป็นรถเกี่ยวของชาวบ้านโดยตรงเลยนะครับถือว่าสนับสนุนชาวบ้าน นะฮะ
นาแปลงใหญ่โดยตรง
นาแปลงใหญ่นะฮะก็ เบอร์โทรมีบ่เบอร์โทรเบอร์โทรมีบ่
เบอร์โทรอยู่ที่กำนันประสิทธิ์เยี่ยงลำ
อ๋อ
โทรเขาหน่อย
เบอร์โทรยังครับกำนัน
ครับครับ
เบอร์โทรยัง
สวัสดีครับ
อันถ้าเขาสิจ้างรถเกี่ยวอันไอไอชาวบ้านที่อยู่นอกกลุ่มเนี่ยบ้านอื่นเนี่ยรับจ้างไปบ่
รับได้ครับถ้าคุ้มค่าคนครับ
เบอร์ยังเบอร์ยัง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์
สามเก้าสี่แปด
สามเก้าสี่แปด
คนเก่าเบอร์เดิมครับผม
คนเก่าเบอร์เดิมนะครับเออกำนันยังก็
กำนันประสิทธิ์เยื้องรำ
กำนันประสิทธิ์เยื้องลำติดต่อได้นะครับโครงการนาแปลงใหญ่นะครับเบอร์โทรตามนั้นเลยนะครับโอเคนะครับคุณพี่น้องครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีครับ